หนังสือเสียง ผู้ชายสไตล์อินเตอร์ ตอนบุคลิกภาพแบบอินเตอร์ ไม่มีใครเลือกเกิดได้หรอกครับ ผมพูดอย่างนี้กับชายหนุ่มหลายคนที่มักจะบ่นให้ฟังว่าเกิดมาไม่หล่อทำให้บุคลิกไม่ดี ที่จริงเป็นเรื่องเข้าใจผิด ที่ว่าหน้าตาไม่หล่อหุ่นไม่ smart แล้วจะมีบุคลิกที่ดีไม่ได้ คำกล่าวที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ที่มักจะใช้กับผู้หญิง จริงๆแล้วสามารถใช้กับผู้ชายได้เช่นกัน เพียงแต่ต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อย ว่าการแต่งตัวหล่อใช้เสื้อผ้าราคาแพง หรือตามสมัยนิยมแต่เพียงอย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถสร้างบุคลิกภาพที่ดี จนกลายเป็นผู้ชายสไตล์อินเตอร์ได้ ทุกอย่างมันมีขั้นตอนครับ และในบทนี้ผมหยิบเอาบันไดเจ็ดขั้น สู่การมีบุคลิกภาพแบบอินเตอร์มาให้คุณผู้ชายทั้งหลายได้ศึกษา เริ่มกันเลยละกัน บันไดขั้นที่หนึ่ง บันไดแห่งการพัฒนาร่างกายและสุขภาพ รักษาความสะอาดของร่างกายก่อนเป็นอันดับแรก ความหมายตรงๆก็คือ การอาบน้ำให้สะอาด โดยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์การอาบน้ำที่มีคุณภาพจริง ไม่จำเป็นต้องราคาแพง การอาบน้ำโดยที่ยังมีขี้ไคลจับอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งให้เห็น และยังคงมีกลิ่นตัวอยู่ ย่อมไม่ใช่การอาบน้ำที่สะอาด การพัฒนาบุคลิกภาพในขั้นนี้ยังหมายถึงเครื่องสำอาง โลชั่น แป้งทาตัว หรือแม้กระทั่งน้ำหอม ต้องฝึกตัวเองให้เป็นหนุ่มที่สะอาดและมีกลิ่นหอม อย่ามัวแต่คิดว่าเครื่องสำอางเหล่านั้นทำขึ้นเฉพาะผู้หญิง หรือใช้แล้วจะมีใครเรียกคุณว่าประเทืองอย่างที่เขาเรียกกัน เพราะในปัจจุบันมีเครื่องสำอางที่ผลิตขึ้นเพื่อชายหนุ่มมากมาย ผิวหนัง นอกจากจะทาครีมให้ผิวหนังชุ่มชื้นแล้ว หากเกิดมีบาดแผลควรปกปิดให้มิดชิด เมื่อต้องอยู่ในที่สาธารณชน เพราะการเผยให้เห็นแผล แสดงให้เห็นถึงการไม่เอาใจใส่ต่อสุขภาพ ทำให้บุคลิกเสียไปอย่างไม่รู้ตัว เล็บมือเล็บเท้า เล็บมือเล็บเท้าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้เล็บยาวมาก หรือปล่อยให้มีขี้เล็บติดอยู่ ถ้าไม่ถนัดที่จะดูแลเอง ก็หาเวลาไปร้านเสริมหล่อที่เป็นขาประจำ เลือกเอาร้านที่คุณมั่นใจว่าสะอาดด้วยนะครับ เพราะการทำเล็บเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่าย กลิ่นปาก กลิ่นปาก ถ้ากินอาหารที่มีกลิ่น เช่น กระเทียม หอม กะปิ หรือกับข้าวที่มีกลิ่นแรงๆ เป็นไปได้ควรแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหาร หรือควรจะมียาอม ยาดับกลิ่นปาก พกติดตัวเอาไว้ในเวลาที่บ้วนปากแล้วหลังอาหาร หรือในเวลาที่คุณต้องการความมั่นใจในการพูด เพราะต่อให้คุณหล่อเนียบขนาดไหน หากอ้าปากคุยแล้วมีกลิ่นปากอันไม่พึงประสงค์โชยมาเป็นระยะ คะแนนบุคลิกภาพคุณติดลบแน่ หน้าตา หน้าตาอย่าปล่อยให้ผิวหน้าแห้งกร้านหรือมัน เพียงเพราะว่าไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิง ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อคนหน้ามัน มีทั้งแบบซับมันอย่างเดียว และมีประเภท ซับหน้ามันและมีแป้งติดอยู่ในตัว ราคาไม่เท่าไหร่หรอกครับ หาซื้อได้ง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ จุดสำคัญของหน้าตาที่รองลงมาก็คือ ขี้หูขี้ตา ใบหู เป็นสิ่งที่พึงระวัง บริเวณลำคอก็ต้องสะอาด ไม่ใช่โชว์คราบขี้ไคลเป็นปล้องๆ หากเกิดสิวฝ้าก็ควรหาทางรักษาเสียแต่เนิ่นๆ อย่าปล่อยไว้จนลุกลามเหมือนเป็นฝีเม็ดใหญ่ ผม ทรงผม อย่าปล่อยให้ผมจับกันเป็นก้อน เพราะไม่เคยสระ ระวังรักษาเรื่องรังแคเรื่องกลิ่นอับ นอกจากนั้น ควรหาทรงผมที่สุภาพรับกับใบหน้าและสถานภาพทางสังคม เพราะทรงผมเป็นสิ่งที่อยู่สูงสุดของร่างกายที่คนจะมองเห็นพร้อมๆกับใบหน้าของคุณ บันไดขั้นที่สอง การทรงตัว การเดิน การยืน การนั่ง การเคลื่อนไหว ควรเคลื่อนไหวในลักษณะตั้งตรง เป็นธรรมชาติแบบสบายๆ ให้ศีรษะตั้งตรง อย่าเอียงคอ หรือเดินก้มหน้า เหมือนหาเหรียญเศษสตางค์ เวลาที่เดิน ส่วนลำตัวขณะนั่ง ต้องนั่งหลังตรง อย่าโน้มไปข้างหน้า หรือหงายหลัง สายตาต้องมองนิ่ง แต่ต้องไม่จ้องเพ่งจนเกินไป การใช้สายตาควรมองเพียงระดับใบหน้าเมื่ออยู่ในที่ร่ม หรือสถานที่ภายใน ไม่ควรใส่แว่นตาดำหรือแว่นทึบที่มองไม่เห็นแววตา เพราะมันจะเป็นการแสดงถึงความไม่จริงใจ ในขณะที่นั่งหรือยืน ลำตัวต้องตั้งตรง ขาทั้งสองข้างตรง อย่ากางหรือหนีบชิดจนเกินไป และระวังเวลายืนอย่าให้พุงยื่นไปข้างหน้า การวางมือ หากอยู่ในลักษณะยืน ควรปล่อยมือทั้งสองข้าง ไว้ข้างลำตัว อาจไพล่หลัง หรือประสานไว้ข้างหน้าแบบหลวมๆก็ได้ แต่จำไว้เสมอว่าการทรงตัวที่ดีหรือการทรงตัวที่สมดุลจะทำให้เกิดบุคลิกภาพที่ดี และแลดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ จะเป็นการช่วยให้เกิดบุคลิกภาพที่คล่องแคล่วกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง หากปฏิบัติเป็นประจำ คุณจะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพในการเดิน การยืน การนั่ง ที่สง่าผ่าเผย งดงาม ไม่อุ้ยอ้าย ต่อให้คุณเป็นคนร่างท้วมก็เถอะ ไม่โคลงตัวง่ายหรือล้มง่าย รูปร่าง สัดส่วน ทรวดทรงของคุณจะดีขึ้น และยังส่งผลไปยังการกินอาหารและการขับถ่ายที่ดี ที่สำคัญการออกกำลังกายจะช่วยชะลอความแก่ได้ด้วย นอกจากนั้น เมื่อคุณอยู่ในที่สาธารณชน นอกจากท่าทางที่คล่องแคล่ว การทรงตัวที่สง่างามแล้ว อย่าลืมว่าสีหน้าของคุณต้องยิ้มแย้มแจ่มใส รอยยิ้มจะทำให้หน้าตาของคุณดูอ่อนเยาว์และมีเสน่ห์ขึ้นเป็นกอง หัวเราะบ้างในบางโอกาสที่เหมาะสม แค่นี้คุณก็เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขึ้นได้อีกเท่าตัว บันไดขั้นที่สาม เสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ กฎของการแต่งตัวเพื่อเสริมบุคลิกภาพ ความสะอาดมาก่อนเป็นอันดับแรก เสื้อผ้าทุกชิ้นที่คุณสวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นในหรือชิ้นนอก ต้องสะอาด และต้องรีดให้เรียบ อย่าได้ใส่เสื้อผ้ายับๆ ออกไปให้ใครเห็นเป็นอันขาด ราคาเสื้อผ้าที่ใส่ไม่จำเป็นต้องราคาแพงมาก จนต้องกรีดกระเป๋าจ่าย ควรรู้จักเลือกลักษณะของเนื้อผ้าที่ดูดี การตัดเย็บที่ประณีต แน่นหนา ที่สำคัญต้องพอดีกับรูปร่าง อย่าให้เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เครื่องประดับ ในที่นี้ผมหมายถึง เข็มกลัดติดเสื้อนอก นาฬิกา แหวน กระเป๋าเอกสาร รองเท้า ซึ่งหลายอย่างผมจำแนกแจกแจงรายละเอียดให้คุณผู้ชายทั้งหลายได้ศึกษาในบทอื่นๆแล้ว เครื่องประดับเป็นสิ่งสำคัญ รองมาจากเสื้อผ้า เพราะเครื่องประดับจะช่วยเสริมให้คุณดูดีขึ้น รวมทั้งสะท้อนถึงความประณีตในการแต่งตัว และสะท้อนรสนิยมของคุณ โดยเฉพาะเครื่องหนัง เช่น รองเท้า กระเป๋าเอกสาร อย่าปล่อยให้เก่า สกปรก หรือมีรอย ต้องหมั่นดูแล เช็ด และขัดให้เงาอยู่เสมอ แว่นตา แว่นตาเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกสรรอย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีสายตาไม่ปกติ เช่น ยาวหรือสั้นเกินไป ก่อนซื้อแว่นตา ควรทดลองคุณภาพและหารูปทรงที่เข้ากับใบหน้า ใส่แล้วต้องเสริมบุคลิกให้ดูดี ไม่ใช่ใส่แล้วดูอายุมากกว่าความจริงเป็นสิบปี แว่นตาที่ไม่เข้ากับรูปทรงใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาหรือแว่นกันแดด จะทำลายบุคลิกภาพตั้งแต่แรกเห็น หมั่นเช็ดหรือทำความสะอาดแว่นตาด้วยแชมพู ให้แวววาวอยู่เสมอ อย่าใช้แว่นตาที่หลวมจนคุณต้องมองลอดแว่นตา เหมือนผู้ชายสูงอายุเป็นอันขาด กฎในการเลือกสี ควรเลือกสีที่กลมกลืนทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับ อย่าใช้สีที่ตัดกันมากจนเกินไป ควรเลือกใช้สีที่ขับผิวให้ดูสดใส สำหรับหนุ่มอายุน้อยหน่อย คุณสามารถใช้สีสดใสได้สบายๆ แต่อย่าลืมดูสีผิวของคุณเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจเลือกนะครับ กฎของความสวยงาม จำไว้เสมอว่าเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่สวมใส่ต้องเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพให้คุณดูดีขึ้น สวมใส่แล้วต้องเด่นสะดุดตา จะต้องสามารถอำพรางในบางส่วนที่บกพร่องของคุณได้ ความเหมาะสมของฐานะและโอกาส จำไว้นะครับว่าการแต่งกายให้มีบุคลิกที่ดี ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินมากมาย ที่สำคัญต้องรู้จักเลือก สิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณ รักษาความสะอาด รีดให้เรียบ รักษาให้คงทน อย่างที่ผมบอกไว้ทีแรกนั่นแหละครับ บันไดขั้นที่สี่ การพัฒนามารยาทและการประพฤติตัวในสังคม สำคัญนะครับเรื่องนี้ ในบางครอบครัวอาจมีการสร้างพื้นฐานที่ดีให้ลูกตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันนี้บางครั้งกลุ่มบุคคลที่เรียกตัวเองว่าไฮโซ ในสังคมชั้นสูงบางกลุ่ม ก็ยังคงมีข้อบกพร่องในการกิริยามารยาท เรามาเรียนรู้กฎของการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีกันดีกว่าครับ ต้องมีกิริยาที่เรียบร้อย มีสัมมาคารวะแก่ผู้ที่สูงกว่าทั้งในด้านวัยวุฒิ คุณวุฒิ และประสบการณ์ ต้องไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น เช่น การสูบบุหรี่ควันโขมงท่ามกลางวงสนทนา การพูดคุยเสียงดังเอะอะ การยื่นของให้ผู้อื่นด้วยการโยน ผลัก ไส หรือขว้างปา การไอหรือจาม ไม่ควรไอหรือจามเสียงดังด้วยไม่มีการปกป้อง ด้วยผ้าเช็ดหน้าหรือการปิดปาก การแคะฟัน บ้วนปาก หรือกริยาอะไรที่ออกจากปาก ควรมีการปิดป้อง หรือขอตัวไปยังห้องน้ำ เพื่อจัดการธุระส่วนตัวอย่างเหมาะสม แต่ในกรณีที่ฉุกเฉินจะต้องใช้ผ้าปิดปากทุกครั้ง ดังนั้นทุกครั้งที่ออกไปสู่สังคม คุณควรติดผ้าเช็ดหน้าไปสักผืน ทำให้เป็นนิสัยครับ อย่าเบียด แทรก หรือแย่งชิง ถือเป็นการเสียมารยาทที่สุภาพบุรุษอย่างคุณไม่ควรทำอย่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงการจอดรถ หรือการเข้าแถวตักอาหาร ทางออกที่ดีคือการเข้าคิว ในบางโอกาสควรเสียสละให้ผู้ที่อ่อนแอกว่า เช่น เด็กสตรีหรือคนชรา แค่นี้คุณก็จะกลายเป็นชายหนุ่มที่มีบุคลิกอ่อนโยนในสายตาใครต่อใครได้อย่างสบายๆ การเสียสละ การเสียสละเป็นสิ่งที่ผู้ชายสมัยนี้ละเลยและมองข้าม การเสียสละเป็นหัวใจที่สำคัญของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษ ต้องยอมรับความจริงที่ว่าผู้ชายถูกสร้างขึ้นให้เป็นเพศที่แข็งแรงกว่าผู้หญิง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโอกาสเป็นผู้เสียสละ คุณควรรีบทำ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำต่อเด็ก สตรี หรือคนชรา เชื่อเถอะภาพที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพที่สามารถเพิ่มเสน่ห์แห่งบุคลิกภาพที่ดีของคุณ และมันก็เพิ่มได้มากเสียด้วย บันไดขั้นที่ห้า พัฒนาบุคลิกภาพภายใน อย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ ว่าการเกิดมาหน้าตาไม่หล่อ รูปร่างไม่สมส่วน ประเภท Smart and Handsome ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเพิ่มเสน่ห์หรือพัฒนาบุคลิกภาพ ส่วนเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับที่กล่าวมาก็เป็นเพียงการพัฒนาบุคลิกภาพแต่เพียงภายนอกเท่านั้น ยังไม่เพียงพอหรอกครับ บุคลิกภาพภายใน ซึ่งผมหมายถึงจิตใจของคุณจะต้องดีด้วย พัฒนาในเรื่องอารมณ์ พยายามทำตัวให้เป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลา รู้จักมองโลกในแง่ดี รู้จักสร้างความพึงพอใจให้กับบุคคลและสถานการณ์ที่คุณร่วมอยู่ด้วย พร้อมทั้งรู้จักหนักแน่นและอดกลั้น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือและเอื้ออารีผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี การกระทำในสิ่งต่างๆ ควรคำนึงถึงผู้ที่จะได้รับผลการกระทำนั้นๆ รวมไปถึงการรู้จักบุญคุณและรู้จักตอบแทน เมื่อมีโอกาสที่คุณทำได้ ไม่ว่าเขาหรือเธอเหล่านั้นจะด้อยกว่าคุณทั้งในเรื่องสถานภาพหรืออายุ รักษาคำพูดและตรงต่อเวลา หากทำข้อนี้ไม่ได้ คุณจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่มีวุฒิภาวะต่ำ โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาคำพูด ซึ่งคนเหล่านี้จะไม่มีมิตรภาพที่ยาวนานกับใคร จะมีเพียงมิตรภาพทางอารมณ์ หรือมิตรภาพทางผลประโยชน์เท่านั้น หากขาดคุณสมบัติข้อนี้ ความมีเสน่ห์ของบุคลิกภาพของคุณไม่มีจีรังแน่ครับ บันไดขั้นที่หก ปฏิบัติตัวในการเข้าสังคม ไม่มีใครหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมได้ ดังนั้นสิ่งที่จะเสริมบุคลิกภาพและเพิ่มเสน่ห์ให้คุณก็คือ การรู้จักพูดคุยสนทนา รู้จักพูดในเรื่องหรือสิ่งที่คนสนใจ พร้อมทั้งการเป็นผู้ฟังที่ดี และเป็นนักสนทนาที่ดี ไม่ใช่จับกลุ่มนินทา เมื่อเข้าร่วมในโต๊ะอาหาร คุณต้องเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ที่วางเรียงบนโต๊ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก คุณสามารถเรียนรู้ได้จากการเข้าอบรมคอร์สสั้นๆ หรืออ่านเอาจากหนังสือ ที่เขียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวบนโต๊ะอาหารในแบบต่างๆ และถ้ามีโอกาสคุณก็สามารถซ้อมปฏิบัติจริง ด้วยการไปทานอาหารในโรงแรมแบบที่เป็นส่วนตัว นอกจากการเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งของบนโต๊ะอาหารแล้ว เรื่องมารยาทเป็นสิ่งที่คุณพึงระวัง อย่ามูมาม อย่าซดอาหารหรือน้ำแกงเสียงดัง อย่าใช้ไม้จิ้มฟันแคะฟัน ในกรณีที่จำเป็นให้ใช้ผ้าปิดปาก อย่าเอื้อมมือหยิบหรือตักสิ่งของข้ามผู้อื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ การคายเศษอาหารต้องวางไว้ที่ขอบจาน ห้ามกางข้อศอกบนโต๊ะอาหาร งดสนทนาเรื่องราวที่ไม่สุภาพหรือไม่เหมาะสมบนโต๊ะอาหาร อย่าพูดในขณะที่มีอาหารอยู่เต็มปาก การเข้าสังคมเป็นเรื่องที่ผู้ชายทำงานหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือ การใช้คำพูด การสื่อภาษาทางกายก็ควรแสดงให้สอดคล้องกัน การสื่อสารที่สมบูรณ์ที่สุดจะต้องประกอบด้วยภาษาพูดและภาษากาย เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญในการเข้าสังคมก็คือ การจดจำชื่อนามสกุลของบุคคลที่คุณสนทนาให้แม่นยำที่สุด บันไดขั้นที่เจ็ด สันทนาการและความสามารถพิเศษ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรหลีกเลี่ยง การพัฒนาตนเข้าสู่สังคม จำเป็นต้องมีชั่วโมงของกิจกรรมพิเศษที่จะกระทำร่วมกัน อย่างน้อยคุณควรรู้จักร้องเพลง ลีลาศ รำวง เล่นกีฬา หรือเล่นดนตรี ซึ่งเป็นเรื่องของความสามารถที่นอกเหนือจากการทำงาน ไม่จำเป็นต้องเป็นไปซะทุกอย่าง แต่ควรมีติดตัวอยู่บ้าง สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวสะท้อนความรู้สึกนึกคิด รสนิยม และเป็นตัวเสริมบุคลิกภาพให้คุณในอีกรูปแบบหนึ่ง กรณีนี้ผมกล่าวรวมไปถึงงานอดิเรก เช่น การอ่านหนังสือ การปลูกต้นไม้ หรือการหาโอกาสไปชมงานแสดงด้านศิลปะ การแสดงดนตรี หรือการสะสมของ พัฒนาบุคลิกภาพของคุณไปทีละขั้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ อย่าเกรง เพราะมันจะทำให้คุณอึดอัด อาจขอกำลังใจจากคนใกล้ชิดของคุณ หรือเพื่อนๆร่วมงานที่ดีของคุณจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นในการพัฒนาตัวเอง สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากก็คือ อย่ามัวแต่เอาใจใส่กับเรื่องพัฒนาบุคลิกภาพ จนไม่สนใจข่าวสารบ้านเมือง เรื่องราวใหม่ๆหรือเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพราะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองที่จำเป็นอีกนั่นแหละ ไหนๆจะพัฒนากันแล้ว ก็เอาให้ครบสูตร อย่าให้ใครเขามาค่อนแคะได้ว่าข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงนะครับ